สวัสดีครับ นี่เรากำลังเดินทางออกจากอำเภอท่าลี่นะครับ หลังจากที่พาพี่ป้องมาพบกับน้องเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่น้องคลอด ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนครพนมกัน
พ่อหนูหนูขอถือหน่อย
ครับ บรรยากาศก็ตอนนี้หมอกกำลังลงเลยครับ สังเกตที่กระจก <laughs> ปัดกระจก บรรยากาศกำลังดีนะ อากาศเย็น ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ ตอนนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ก็จะอยู่ในหุบเขาเนาะ อยู่ในภูเขา อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย
ได้ครับ
พี่ป้องขอเป็นตากล้องนะครับ เป็นคลิปที่พี่ป้องเป็นคนถ่ายนะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไงนะครับทุกคน มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะ
ถ้าไม่นะ
บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้น เป็นขากลับเนี่ยนะครับ ระยะทางในการเดินทาง สามร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ
ท่าลี่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ ที่มีความเงียบสงบในแบบของชนบททั่วไป ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดเลยประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเป็นภูเขาที่ราบเนินเขา แล้วก็มีพื้นที่ราบลุ่ม
น่านั่ง
ตามแนวแม่น้ำ ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีด่านพรมแดนระหว่างไทยกับลาว ซึ่งติดกับแขวงไซยบุรี หรือเราจะเดินทางไปเที่ยวที่หลวงพระบางก็ได้นะครับ ตามเส้นทางนี้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่อำเภอท่าลี่นี้ก็ยังเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุสัจจะ ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดลาดปู่ทรงธรรม องค์พระธาตุสัจจะนะครับ ก็เปรียบได้เหมือนกับเป็นลูกขององค์พระธาตุพนม ซึ่งก่อสร้างขึ้นในปีถัดมาภายหลังจากองค์พระธาตุพนมล้มลงในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อเป็นการต่อชะตาพระธาตุพนมนั่นเองครับ
ดูมุมซ้ายมือบนนะฮะ นั่นคือพระอาทิตย์นะ ที่เมื่อกี้เพิ่งไอแสงแรงนะครับ ตอนนี้ดูเป็น ดูเป็นพระจันทร์เลยทีเดียว หมอกลงหนามากครับ ระหว่างทางอำเภอท่าลี่ไปที่จังหวัดเลยนะตอนเนี้ยเรากำลังเดินทางออกมา เจอหมอกอย่างหนาเลยครับผม อากาศเย็น เอาแล้วหมอกเริ่มบางลงแล้วครับ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหมอกเต็มไปหมดเลยตอนนี้ เรามาอยู่ที่นี่กันหลายวันนะครับ เพิ่งเจอหมอกวันนี้แหละ อากาศเย็นขึ้นมาทันทีเลยครับ ดูเด็กๆนักเรียนไปเรียนใส่เสื้อหนาวกันหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าที่อื่นได้บรรยากาศหนาวแบบนี้แล้วหรือยังนะครับ แต่ตอนนี้ที่จังหวัดเลยดูครับ ไฟแดง หมอกลงมองแทบไม่เห็นไฟแดงแล้วตอนนี้ อากาศเย็นครับผม